อย่าลืมลงนะ อย่าลืมลงตัวอย่างคลิป พี่จุ๋ม
หืม
พี่เขาไม่ได้ส่งมาบอกเลยนะ อย่าลืมลงตัวอย่างคลิป สุดยอด สุดยอดปะ
ตัวอย่างคลิปอะไรนะ
วัยรุ่น คลิป YouTube เขาไง
เอาเหรอ ค้างอยู่ โอ๊ย ไม่ทันแน่เลย ของก็จะหา
คนนี้ หอมกัน ฝนตกรถติดมาก จริงปะเนี่ย ถามจริง
ไปใกล้ๆนี่เอง
แอนเจลิก้ามาพี่จุ๋ม
อุ้ยหาไม่เจออยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรเอาแอนเจลิก้ามา
แองเจลิก้า อันนี้เหรอ
ใช่ แอนเจลิก้าตัวนี้ติดทน คนนี้กลิ่นนะมีความคล้าย Miss Dior ผสมกับตัวของ Victoria's Secret นะคะ น่ารักมากกลิ่นดีมากนะ ตัวนี้นะแนะนำสำหรับใครที่ชอบกลิ่นที่มีความหวานหน่อย แล้วก็มีความติดทน อันนี้ติดทนนะหนูฉีดตอนบ่าย 2บ่าย 3มาออกไปกลับมา4-5 ทุ่มอ่ะ3-4 ทุ่มยังอยู่เลย คือคนนี้ Angel อย่าลืมลงนะ อย่าลืมลงตัวอย่างคลิป พี่จุ๋ม
หืม
พี่เขาไม่ได้ส่งมาบอกเลยนะ อย่าลืมลงตัวอย่างคลิป สุดยอด สุดยอดปะ
ตัวอย่างคลิปอะไรนะ
วัยรุ่น คลิป YouTube เขาไง
เอาเหรอ
รถติดมากนะเดี๋ยว search ก่อน มือถืออยู่ไหน เพราะว่าถ้าให้อยู่รอก็ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าหิวข้าว พี่เขารายงานปะ ว่าเขาถึงแล้ว
ไม่สบายคลินิก
โลตัส มันโลตัสอะไรวะ
สุขา3
19 นาที
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยรามคำแหง 140 แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอย
ก็ไม่ติดเท่าไหร่ 19 นาที เราไกลกับโลตัสแค่ 5 โลแต่ว่าเราใช้เวลาเดินทาง 20 นาที เป็ดเป็นไรอะหางฟูเลยอะพี่จุ๋ม
เล่นคนเดียว
ช้อปปิ้งนะคะ เราจะไปช้อปปิ้งกัน ฐานะอย่างเราก็ช้อปปิ้งโลตัสไปเลยสิคะ มัดผมใหม่ เราไปกินพี่จุ๋มว่าให้ทายว่าหนูจะไปกินอะไร
ไป หืม
ให้ทายว่าหนูอยากไปกินอะไร
ซูชิ ตามหัว
No ชาบู
ต้องกินขนมนะ
ขอเลขหน่อย โหไม่รู้หรอ
ปิดหมดเลยนะไฟเนาะ
จ้ะ เราใส่ช้างดาวไปปะล่ะ เราจะได้แหวนให้สมศักดิ์ศรี
พี่ใส่ให้ไหม
โอ๊ยเจ็บเข่าอ่ะ กินชาบู ก็ KFC เปล่า ใคร ไม่หนูใส่ไอ้นี่ดีกว่านี่รองเท้าฉันน่ารักมากฉันขอโชว์ น่ารักไหม มีเพลงว่ะ
ไม่รู้ แล้วเอาเว้นเหรอ อยู่กับคุณบุ๋มมากี่ปีแล้ว8 ปีแล้วค่ะมา8 ปีแล้วเอ้ยอยู่8 ปีแล้ว
จอดรถไม่สนใจใครเลยใครจะเข้าบ้านได้ออกจากบ้านได้
คุณใส่รองเท้า
เดบิวก็อยากได้อยากเอารถออกอีก
เออเนาะคุณถอยเข้ามาได้ปะนะบุ๋ม รองเท้าพี่หายสีดำ
เชื่อไหม ไปดูหน้าห้องเขาดิ
เอออยู่เนี่ย
ใครใส่ไป
นี่จะเป็นครูวิ่ง ใช่ไหมเขาไม่น่าจะออกป่ะวันนี้ ออกดึกๆป่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ยังไงดีล่ะคุณบุ๋ม
ปวดหัวว่ะพี่จุ๋มส่องอะไรส่องเท้าเหรอ
ไม่ใช่จุ่มเด็กอะไรคะ พี่คิดว่า64นะหรือไม่ก็19
โคตรเซ็ง
บ้านสะอาดมากเลยค่ะ ประชดหรือเปล่า ข้างนอกแต่ของเยอะของจะเยอะไปหน่อย เปิดไฟหน้าบ้านด้วยนะคะ เออมันจะเป็นสปอตไลท์นะคะเวลาคนเดินผ่านใช่ไหมมันถึงจะแบบ สว่างขึ้นมา จุ่มดังใหญ่แล้วไปเที่ยวไหนไปโลตัสใกล้ๆนี่ค่ะแม่ดีอยู่ห้องไหนเหรอคะ
ต้องฉีดแอลกอฮอล์ป่ะถ้าคันนั้นอะ
คุณวิ่งอยู่ห้องเขา
ถ้าเบนซ์น่ะ พ่อคันไหนไปหาหมอ
คันเว้น เออ
ยาย พี่จุ๋ม โทรศัพท์เข้าแป๊บนึงอาจจะเป็นบิว ไม่งั้นก็ให้มันมาถอยให้หน่อย บิวไปไหนปะ ไม่จะเอารถไปโลตัส อยู่แต่แม่จอดรถขวาง
เขาคุยกันอยู่
จบ ไปแล้วนะทุกคน
สรุปเราไปทางไหนคุณบุ๋ม
คันเบนซ์นั่นแหละ